โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ 100 ปี โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ ตั้งอยู่เลขที่ 1036 ถนนสนามบิน ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เดิมอาศัยศาลาวัดเจ็ดยอด เป็นสถานที่ทำการสอน ภายใต้การดำเนินงานของเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2453 มีครูทำการสอนสองคน สอนเป็นวิทยาทานโดยไม่มีเงินเดือน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2462 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชนได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนที่หน้าวัดเจ็ดยอดหนึ่งหลัง เพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน อาคารเรียนที่ก่อสร้างขึ้นใหม่นี้ ตั้งชื่อว่า โรงเรียนเชียงรายจรูญราษฎร์ ต่อมาวันที่ 28 ตุลาคม 2476 จึงได้ย้ายมาอยู่สถานที่ตั้งปัจจุบันนี้ มีพื้นที่บริเวณโรงเรียน 39 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา และให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ผู้บริหาร คติพจน์ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์ บริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ จัดหลักสูตรการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต และมีศักยภาพเป็นพลโลก อัตลักษณ์ เรียนดี มีทักษะชีวิต เอกลักษณ์ วิชาการก้าวหน้าพัฒนาสู่สากล เตรียมคนสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และประถมศึกษา รวม 61 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 2,316 คน ข้าราชการครู 81 คน ครูอัตราจ้าง 56 คน ครูชาวต่างประเทศ 16 คน เจ้าหน้าที่ 11 คน ลูกจ้างประจำ 5 คน ลูกจ้างแม่บ้านชั่วคราว 9 คน รวมทั้งสิ้น 177 คน พื้นที่ของโรงเรียนประกอบด้วยอาคารเรียน อาคารประกอบด้วย อาคารรักไทย อาคารอนุรักษ์ อาคารอำนวยการ อาคารห้องสมุด อาคารกาญจนาภิเษก อาคารร้อยปีอนุสรณ์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคารที่ระลึก 100 ปีสันโค้ง อาคารประสานใจ ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดความเจริญงอกงามด้านสติปัญญา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีระเบียบวินัย คิดเป็น ทำเป็น มีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีสภานักเรียน มีคณะกรรมการนักเรียนที่ได้รับเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย หรือสภาใหญ่ และคณะกรรมการนักเรียนประจำทีมงานชั้น หรือสภาเล็กอย่างเป็นระบบ ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแสดงออก และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตของผู้เรียนย้อนหลัง 3 ปี ด้านการจัดการศึกษา ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและความสามารถพิเศษอย่างต่อเนื่อง เต็มศักยภาพ การจัดการเรียนการสอน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์นำความรู้และเทคโนโลยีไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสร้างสรรค์ มีการจัดการเรียนการสอนที่สามารถบูรณาการสาระการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิด การส่งเสริมให้ใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โรงเรียนตระหนักอยู่เสมอว่า การผลิต การใช้ พัฒนาสื่อเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้การเรียนการสอนเกิดประสิทธิภาพ จึงจัดให้มีการฝึกอบรม พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และการสนับสนุนจัดให้มีการสอนในรูปแบบห้องเรียน MEP ห้องเรียน IEP ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพิ่มเติมจากห้องเรียนปกติ และนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ภาษาจีนเป็นสาระเพิ่มเติม และศูนย์การเรียนรู้ที่ทันสมัย สะดวกให้แก่นักเรียน เช่น ห้องอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อการเรียนการสอน ห้องสมุด ศูนย์เทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ การติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีและสื่อ e-learning ออนไลน์ ช่วยสอนในห้องเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 100 เมก เพื่อสนับสนุนครูนักเรียนได้มีโอกาสในการเรียนรู้และศึกษาค้นคว้าอย่างทั่วถึง ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาให้ครูและนักเรียนมีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการ และความสามารถพิเศษอย่างต่อเนื่อง เต็มศักยภาพอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ และให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของทางโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สถานศึกษามีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการเรียนอย่างรอบด้าน สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา วิทยากรภายนอกและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียน และการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชน ในการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่วนรวม การเป็นแหล่งบริการทางด้านความรู้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้ปกครองและชุมชน ความดีเด่นด้านสถานศึกษา การดำเนินการในโรงเรียนมุ่งเน้นให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายปฏิบัติด้วยความเต็มใจ และยึดเป้าหมายความสำเร็จของงานร่วมกัน ตามโครงการและกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียนที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอด โดยบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผน การดำเนินการ ปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องจนประสบผลสำเร็จ จัดให้มีโครงการที่ใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมาย สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน อันนำมาซึ่งความสำเร็จในการได้รับการรับรอง ความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อในโรงเรียน ซึ่งข้าราชการทุกคนจะร่วมกันตั้งปณิธานในการมุ่งมั่นปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนเอง ด้วยความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างเยาวชนของชาติให้เป็นผลผลิตที่มีคุณค่าทางการศึกษาของประเทศชาติต่อไป ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท ผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกๆคนจึงต้องถือว่าตัวของท่านมีความรับผิดชอบต่อชาติ บ้านเมือง อยู่อย่างเต็มที่ ในอันที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เที่ยงตรง ถูกต้อง สมบูรณ์ โตเต็มกำลัง จะประมาทหรือละเลยมิได้ เพราะถ้าปฏิบัติให้ผิดพลาดบกพร่องไปด้วยประการใดๆ ผลร้ายอาจเกิดขึ้นแก่ส่วนรวมและประเทศชาติได้มากมาย